จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรม Kick off ผู้นำต้องทำก่อน เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำมาปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร สร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้แนวคิดรักษาแปลงเดิม ปลูกต้นกล้าใหม่ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในกิจกรรม Kick off ผู้นำต้องทำก่อน เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำมาปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร สร้างความมั่นคงทางอาหาร พร้อมด้วยนางรัชนีโพธิสัตยา พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์สิริพฤกษาโยธาธิการจังหวัดกาญจนบุรี นายสมบูรณ์แผ่นสมบูรณ์ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพัฒนาการอำเภอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมณบริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารมาอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มต้นจากการขับเคลื่อนกิจกรรมผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่แท้จริง ปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพรไว้บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และเปิดเป็นบ้านตัวอย่างด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และเปิดบ้านตัวอย่างด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และนำไปปฏิบัติตามในครัวเรือนของตนเอง จากนั้นได้ขยายผลไปยังบ้านพักหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันปลูกผักสวนครัวเพื่อเป็นต้นแบบให้กับประชาชน พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด ครัวเรือน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ไว้บริโภคช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เกิดการแบ่งปันกันในชุมชนซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญ ที่จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีครัวเรือนปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด ครัวเรือน มีการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าระดับตำบล เก้าสิบห้า แห่งและส่งเสริมให้ศาสนสถานและโรงเรียนเป็นศูนย์เรียนรู้ ด้านการปลูกผักสวนครัว อีกทั้งยังเป็นคลังอาหารของชุมชน นำผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ มาแบ่งปันกันในชุมชน แบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส เกิดเป็นชุมชนเกื้อกูลเพิ่มพูนความสุข ประชาชนใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดกาญจนบุรีได้น้อมนำแนวพระราชดำริปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่องโดยดำเนินการภายใต้แนวคิดปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for ห้า จี ของกรมการพัฒนาชุมชนประกอบด้วย Good and Food Security เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความมั่นคงทางอาหาร Give and Share เพื่อให้และแบ่งปัน Global and Environment เพื่อให้โลกและสิ่งแวดล้อม Group and Action Learning Center เพื่อการรวมกลุ่มและเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ จากจุดศูนย์กลางและ Generations เพื่อการสานต่อจากรุ่นสู่รุ่น โดยบูรณาการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เจ็ด ภาคส่วนในพื้นที่ได้แก่ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคสื่อมวลชน ภาคประชาสังคม ภาคประชาชนและภาคศาสนา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างกระแสรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพร พืชผักพื้นบ้านและไม้ผล ไว้รับประทานในครัวเรือนอย่างน้อยครัวเรือนละ สามสิบ ชนิด และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ความหลากหลายของสายพันธุ์ และเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืชพื้นถิ่นมิให้สูญหาย จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ผักให้กับหัวหน้าส่วนราชการประชาชน และผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปขยายผลสร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือนของตนเอง และขยายผลการดำเนินงานให้ครอบคลุมทุกครัวเรือนของจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป